ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือศปถ.ช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2568 เน้นย้ำทุกพื้นที่เข้มงวดบังคับใช้กฎหมายและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
วันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานแถลงผลการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือศปถ.ช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2568 ช่วงควบคุมเข้มข้นขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุว่าช่วง 2 วันที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุแล้ว 460 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 458 คนมีผู้เสียชีวิต 59 รายลดลงจากปีก่อนถึงร้อยละ 17.41 อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจากรถจักรยานยนต์และสาเหตุเกิดจากการขับรถเร็วมากที่สุดจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือกรุงเทพมหานคร 9 รายรองลงมาคือลำพูน 3 รายขณะที่ยอดสะสมคดีคุมประพฤติมีทั้งสิ้น 1,363 คดีเป็นความผิดฐานขับรถขณะเมาสุราถึง 1,258 คดีหรือคิดเป็นร้อยละ 92.3 ของคดีทั้งหมดจึงได้กำชับให้ทุกหน่วยงานรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ในการป้องกันตนเองจากอันตรายดื่มไม่ขับตั้งจุดตรวจและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น
นอกจากเรามีด่านชุมชนจำนวน 7,723 ด่านที่ขอให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก็เราก็ยังมาตรการเชิงรุกของด่านก็คือทำยังไงจะมีชุดเคลื่อนที่เร็ว เช่นว่า เราพบว่าที่ผ่านมาไม่สวมหมวกกันน็อกก็เอาไปเตือนซะแม้แต่ตัวเลขต่างๆจะลดก็ตามนะฮะเพราะว่าแต่เราก็ต้องมีความไม่ประมาท
นอกจากนี้ยังให้เร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ผู้ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ผ่านสื่อต่างๆและตามจุดตรวจทุกพื้นที่พร้อมทั้งให้กระทรวงสาธารณสุขและกรมประชาสัมพันธ์รวบรวมข้อมูลจัดทำสรุปและนำเสนอให้ประชาชนทราบต่อไปด้านพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมคุมประพฤติเปิดเผยว่าในช่วงรณรงค์เข้มข้นยอดคดีสะสมในช่วง 2 วันมีทั้งสิ้น 1,363 คดีศาลมีคำสั่งให้ติดตั้งอุปกรณ์ติดตามคุมประพฤติหรือกำไล EM แล้ว 15 รายจากคดีขับรถขณะเมาสุราจำนวน 1,258 คดีซึ่งมากกว่าวันเดียวกันของปี 2567 ทั้งนี้สำนักงานคุมประพฤติได้ร่วมสนับสนุนงานณจุดบริการประชาชนด่านชุมชนและจุดตรวจค้นรวมทั้งประสานสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ต่างๆนำผู้ถูกคุมความประพฤติเข้าร่วมสนับสนุนการติดตามข้อมูลจากกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่บนถนนสายหลักและสายรองเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสำคัญ สัทวีศรีวิบูลย์รายงาน